สวัสดีครับผมแรงจาก Phalain นะครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับก็วันจันทร์เราจะเป็นวิเคราะห์ตลาดกันนะครับ ก็เราเริ่มเลยแล้วกันนะ ก็ตัวแรกที่เราจะดูก็เป็น Bitcoin เหมือนเดิมนะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันว่ามันไม่น่าจะหลุด trend line เนาะ เส้นเหลืองๆที่ผมตีนี่เนาะ สรุปว่าหลุดนะครับก็เนื่องจากมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเฟดนะครับก็เขาเริ่มกังวลกันว่า อาจจะขึ้น ดอกเบี้ยเยอะกว่าที่คาดไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยโดนกดลงมาเยอะพอสมควรนะครับก็ตอนนี้อยู่ ประมาณสัก 38,700 นะครับ ก็ระยะยาวนะครับเรียกว่ายาวไม่ยาวแล้วกันเรียกว่าระยะกลางแล้วกันนะครับผมก็ระยะกลางเนี่ยน่าจะ ถ้ายังไม่หลุดจาก 38,000 นะครับก็น่าจะ sideway กรอบนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดหลุด 38,000 ก็ตัวใครตัวมันนะครับ น่าจะเป็นเทรนลงเนาะ อันนี้เป็น time frame day นะครับก็เดี๋ยวเราลงไปดู4ชั่วโมงต่อนะครับ แต่ว่า4ชั่วโมงเนี่ย4ชั่วโมงก็เหมือนจะเป็นเทรนลงก็เหมือนโดนกดลงเรื่อยๆนะครับผม ก็ถ้าใครเล่นฝั่ง long อะไรเนี่ยก็นั่งทับมือไปก่อนก็ได้ครับก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเล่น short เนี่ยก็ลองอาจจะหาจังหวะเบรกข้างล่างก็ได้นะครับหรือว่ารอตีกลับขึ้นมาสัก เกือบ 40,000 แล้วเราดัก short ก็ได้นะครับอันนี้หมายถึงว่า trading สั้นๆนะครับผม ทีนี้ผมมีตัวเลขตัวอย่างอื่นมาให้ดูนะครับ นี่เป็นตัวเลข Bitcoin ใน Exchange นะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ ไม่ว่าราคาจะไป ลงไปแค่ไหนเนี่ยมีคนซื้อแล้วโอนออกจาก Exchange แทบจะตลอดเวลาเลยครับตอนนี้ Bitcoin ใน Exchange นี่ น้อยที่สุดในรอบต้อง กี่ปีนะ3 ปีได้เลยนะครับ มีคนโอนออกตลอดนะครับผมไม่รู้ใครก็ไม่รู้แหละซื้อแล้วโอนออกโอนออกตลอดเวลานะครับผม เรามีตัวเลขอื่นมาให้ดูนะก็อันนี้เป็น Open Interest ของ Option นะครับผม ก็เราจะสังเกตได้ว่ามีคน ถือคอเยอะนะครับผม สัดส่วนเป็น2เท่าเลยนะครับของพุทธนะครับ แล้วก็เรามาดู วันหมดอายุนะครับ วันที่29นี่นะครับผมเดือนเมษายนนี้นะครับจะหมดอายุไป 46,000 นะครับผมก็เยอะมากนะครับเรามี2ช่วงที่เยอะๆใช่ไหมครับ ก็มีปลายเดือนนี้วันที่29กับ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับผม ก็คือ2ช่วงที่เยอะๆเพราะงั้น เรามาดูตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ นี่นะครับ อันนี้เป็น strike price นะครับผม strike price ที่เยอะๆตอนนี้เลยก็คือ 40,000 นะครับ เพราะงั้น ผมว่าอาทิตย์นี้เนี่ย ยังไงอ่ะ ไม่น่าจะเกิน 40,000 แน่ๆนะครับ อันนี้ผมดูจาก Data แล้วผมก็พูดไปเนาะ มันอาจจะเกิน 40,000 ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ก็คือ call ที่ 40,000 เนี่ย เยอะมากๆนะครับผมต้อง 14,000 นะครับผม ก็เขาต้องพยายามกดนะครับ ไม่ให้ราคาเนี่ยเกิน 40,000 เพื่อที่ว่า call option มันจะได้หมดอายุไปนะครับผม หรือว่าถ้าเกินได้ก็คงเกินได้นิดหน่อยที่แบบ ไม่ให้เขาขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีใคร ล่าเกิน 40,000 ได้นี่ก็ไม่น่าใช่คนธรรมดาเนาะน่าจะเป็นกองทุนแล้วยังไงเนี่ย option เนี่ยยังไงเป็นกองทุนส่วนใหญ่เล่นอยู่แล้วนะครับผม ก็ อันนี้เป็นมุมมองของ Bitcoin นะครับ ก็อาทิตย์นี้ไม่น่าเกิน 40,000 เนาะ เราไปดูตัวอื่นกันนะครับ ก็คริปโตผมขอดูตัวเดียวแล้วกันเนาะก็ช่วงนี้มันส่วนใหญ่มันก็จะตาม Bitcoin ไปเนาะแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้เทรดตัวอื่นเนาะก็เทรดแค่ตัวหลักๆไม่กี่ตัวนะครับผม เราไปดูทองคำกันบ้างนะครับ ก็ทองคำลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ มันจะสัมพันธ์กับ US ดอลลาร์เนาะ ก็คือเงินไหลเข้าดอลลาร์เนี่ย ทองคำก็โดนกดไปด้วยไปในตัว มันจะสัมพันธ์กับ dollar index นะครับ เราสังเกตได้ว่า dollar index นี่ สูงสุดในรอบหลายปีเลยนะครับผม ตั้งแต่ประมาณสัก2018 ที่เราคุยไปครั้งก่อนเนาะครั้งก่อนที่เขาทำการถอน QE เนาะสมัยคุณเยนเลนนะครับ ก็แนวโน้มก็น่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าต้องไปดูว่าการประชุมครั้งหน้าเนี่ยเขาจะขึ้นดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตอนนี้เป็นแนวโน้มว่า 0.5% แน่ๆแหละ แต่ว่าก็มีบางข่าวมาเป็นมี 0.75 บ้างครับ ถ้าขึ้น 0.5 ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะถ้าเกิดขึ้น 0.75 เนี่ย หลายๆตลาดน่าจะโดนเทขายเยอะพอสมควรครับแต่ว่าเราส่วนใหญ่เวลาเฟดเขาจะทำ action อะไรเนี่ยมันจะมี เหมือนเขาจะพยายามส่งสัญญาณตลอดเวลาเนาะก็ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะ ไปดูเงินค่าเงินเยนบ้างนะครับผมก็ ค่าเงินเยนเริ่มยืนอยู่แล้วครับ ก็กรอบประมาณนี้นะครับ สัก ไม่เกิน130นะครับประมาณสัก128 129ผมคงยืนประมาณนี้แหละ ถ้า ไม่มีเหตุการณ์อะไรเซอร์ไพรส์นะครับผม เพราะว่า ถ้าอ่อนไปมากกว่านี้ ธนาคาร กลางของญี่ปุ่นเขาก็ต้องมาเบรกบ้าง เพราะว่ามันไหลลงมาเร็วเกินไปนะครับผม ตอนนี้กรอบนี้น่าจะอยู่แล้วก็เขาใกล้จะ ไม่ได้ใกล้นะเปิดเมืองแล้วนะครับเริ่มเปิดเมืองแล้วครับแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้าไปบ้างนะครับผมก็ การท่องเที่ยวเป็นรายได้ที่ เยอะพอสมควรสำหรับญี่ปุ่นนะครับจริงๆเราผมไม่ได้เอาตัวเลข นักท่องเที่ยวมาให้ดูนะแต่ว่า ที่เท่าที่ไปดูก็คือตัวเลขนักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้มันหายไปเยอะมากใช่ไหมครับแต่ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มเปิดมันก็เลยยังไม่มีตัวเลขให้ดูว่ามีคนไปเที่ยวอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็จับตาดูไปก่อนนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่เรามาดูกันก็คือเป็นค่าเงินบาทครับ ตอนนี้ค่าเงินบาทเริ่มอาการไม่ดีเอามากๆนะครับไป34แล้วนะครับ ก็ ถ้ายังอ่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคน นำเข้าจะเริ่มได้รับผลกระทบเนาะ แต่คนส่งออกก็อาจจะดีก็ โชคดีที่บ้านเรา มีพวกสินค้าเกษตรส่งออกนะครับผม ก็ อาจจะเห็นได้ว่าบางจังหวัดเนี่ย คนมีการใช้จ่ายเยอะนะครับอย่างเช่นครั้งก่อนที่ผมพูดไปก็คือตรังนะครับตรัง มีการปลูกปาล์มเยอะใช่ไหมครับช่วงนี้ปาล์มราคาดีนะครับผมก็ มีการซื้อรถใหม่อะไรกันนะครับแต่ว่า มันก็มีฝั่งที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์นะครับผมก็ ต้องจับตาดูดีๆว่าจะไปหยุดตรงไหนนะครับ จริงๆของเราก็อาจจะไม่อ่อนเยอะเท่าเยนนะแต่ว่าก็แนวโน้มเป็นอย่างนี้นะครับก็ หลักๆคือเป็นผลมาจากเงินดอลลาร์หมดเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องระวังอีกตัวหนึ่งก็คือเงินเราอ่อนเนี่ย มันมีผลกับเงินเฟ้อของเราด้วยนะครับ ก็เนื่องจากเรามีการนำเข้าน้ำมันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ทำให้เราซื้อน้ำมัน ที่แพงขึ้นมันก็จะส่งผลทุกอย่างนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเริ่มมี เดือนพฤษภาเนี่ย เขาจะไม่คุมดีเซลแล้วปกติดีเซลมันไม่เคยเกิน30เลยใช่ไหมครับแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเขาก็ยังไม่มีความชัดเจนนะว่าจะยังไงแต่ว่าเขาคงไม่อุดหนุนเหมือน ก่อนหน้านี้แล้วคืออาจตอนนี้ก็มีคุยกันว่าอาจจะช่วย ที่4บาทหรืออะไรอย่างนี้ก็แต่ว่าจะขึ้นไปจนถึง34ก็ลองคิดดูนะครับว่าจาก30ไป34เนี่ยมันเพิ่มมาต้องเท่าไหร่เนาะ คิดให้ดูเลยก็ได้นะครับผม 13% นะครับผม ก็ต้นทุนทุกอย่างจะเพิ่ม 13% นะครับ ยังไม่รวมที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นมาแล้วนะครับผมเพราะงั้นอัตราเงินเฟ้อเนี่ย รอบต่อไปเนี่ยหลังจากที่น้ำมันราคาขึ้นไปแล้วเนี่ยลองถ้าเกิดไปดูช่วงเดือน ถ้าน้ำมันขึ้นไปแล้วก็อีกสัก3เดือนนะก็สัก เดือนกันยาเนี่ย ถ้าเงินเฟ้อเรายังพุ่งไม่หยุดเนี่ย ว่ากนง.จะต้องออก action อะไรไว้นะแต่ว่าเราเคยคุยกันแล้วนะว่า กนง.น่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณสัก ครึ่งปีหลังเนาะเพราะว่าของเรามันรับรู้ช้าเนาะ มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ต้องดูว่าเศรษฐกิจเราไหวแค่ไหนนะครับตอนนี้รัฐบาลก็ยัง ยังหาเงินอยู่นะ <laughs> สรรพากรนะครึ่งปีแรกเขาเก็บภาษีได้เกินเป้านะเก็บได้เป็นแสนล้านนะครับผมก็ เขาก็หาเงินเก่งเนาะแต่ว่ารัฐบาลเราเองก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับผม ก็ต้อง ดูว่าสุดท้ายเรา เขาจะ balance อยู่ไหมนะ ถ้าสมมติเขากระตุ้นแล้วเศรษฐกิจเรากลับ มาทำเป็นปกติเนี่ย มันก็ถือว่าดีนะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาใช้จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยมัน เศรษฐกิจมันไม่มี productivity ตามขึ้นมาเนี่ยเงินเฟ้อเรามันจะ น่ากลัวมากๆนะครับผมแต่ว่าคงไม่ขนาดปี 40 อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าภาคธนาคารเราแข็งแกร่งกว่าตอนนั้นเยอะมากๆนะครับผมเพราะแล้วอีกอย่างประเทศที่ มีปัญหาเศรษฐกิจมาก่อนเนี่ย เราก็จะระวังตัวด้านนั้นมากๆนะครับผมคือมันคงไม่ล้มขนาดนั้นแต่ว่า คน ที่เรียกว่าคนชั้นล่างคนชั้นกลางเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเยอะนะครับผมคือชั้นบนนะเขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรอยู่แล้วนะครับ เรามาดูราคาน้ำมันบ้างครับ ก็ราคาน้ำมันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นผลดีเนาะเป็นผลดีทั้งที่ OPEC ประชุมกันไม่ได้ มีการผลิตน้ำมันอะไรเพิ่มนะแต่ว่าราคาน้ำมันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับคือสงคราม เขาเริ่มรอบ2แล้วใช่ไหมครับแต่ว่า ก็คือมันไม่ได้ คือเขาหาทางออกอะไรหลายๆอย่างได้นะก็คือยังไม่เป็นปกติสงครามรุนแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับก็ ทางภาคตะวันออกแล้วยูเครนเนี่ยโดนถล่มไป เกือบหมดแล้วครับ ก็แต่ว่าตอนนี้มี เขาเรียกว่า รัสเซียเขาก็หมายถึงว่าเดินหน้าไปมากไม่ค่อยได้นะครับก็คือยึดภาคตะวันออกได้แต่ว่าเคลื่อนพลมากไม่ได้เพราะว่า ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็ส่งอาวุธอะไรให้ยูเครนเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็อังกฤษมีเอาเครื่องบินไป บินรอบทะเลด้วยนะครับผมก็ทำให้รัสเซียเนี่ย เคลื่อนทัพไปข้างหน้ามากไม่ค่อยได้นะครับผมก็สงครามก็ต้องดูต่อไปว่าจะจบยังไงนะว่า ถ้ามันจบแค่ที่ยูเครนกับรัสเซียมันก็คงไม่น่ากลัวอะไรมากแต่ถ้าเกิดลามไปประเทศอื่นเนี่ย ตอนนั้นก็เริ่มน่ากลัวนะอาจจะเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะครับ แต่อันนี้นี่เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะ คือรัสเซียเนี่ย ตอนแรกเราคิดว่าเขาคือเป็นมหาอำนาจเบอร์2ทางทหารของโลกใช่ไหมครับ แต่พอตัดนิวเคลียร์ออกไปเนี่ย แค่ ยูเครนอย่างเดียวเนี่ย ตอนแรกนักวิเคราะห์คิดว่าจะจบภายใน48ชั่วโมงแล้วตอนนี้ปาไป55วันได้นะครับยังไม่จบเลยนะครับ ก็ ถ้าตัดนิวเคลียร์ออกไปเนี่ยรัสเซียนี่ สู้ตะวันตกยากมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าไม่ใช้นิวเคลียร์เนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ลามไปไหนอ่ะก็แต่ว่า คุณปูตินเขาจะถอนทหารเนี่ยมันก็ถอนยากนะเนื่องด้วย ชื่อเสียงอะไรของเขานะครับผม ก็ถ้าถอนทหารก็เหมือนแพ้ครับถ้าคือเขาไม่ได้อะไรเลยเพราะงั้นมันก็เหมือนแบบ ไปก็ต้องไปให้สุดนะเนาะ แต่หวังว่าเขาคงไม่ใช้นิวเคลียร์แค่นั้นเองนะครับ เรามาดู อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ค่าเงินรูเบิลก็ ดูดีเกินไป <laughs> แต่นี่มีผันผวนนิดหน่อยนะครับเมื่อวาน ดู VIX แล้วกันนะครับ ก็ VIX Index มีพุ่งขึ้นมานะครับก็ พุ่งตามที่ แนวโน้มของเฟดเลยนะครับก็นั่นแหละมันจะสัมพันธ์กันนะครับ ก็คนก็กลัวๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ระวังระวังนะ พยายาม slow play ไปก่อนนะครับยัง safe safe ไปก่อนยังไม่ต้องไป bet อะไรมากนะครับผม ก็ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปเป็นช่วงขายของครับก็ Phalain เราเนี่ยเป็นผู้ให้บริการ bot trading ใช่ไหมครับมีกลยุทธ์ grid กับ rebalance ให้ใช้นะเรามีเครดิตบอทให้ลองใช้ $1,000 ครับก็ไปเปิดพอร์ตที่ FTX แล้วก็ขอ API แล้วก็มาลองเทรดลองใช้ดูได้นะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับบอทเนี่ยสามารถถามมาในเพจได้เลยนะครับหรือว่า มีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถถามมาได้หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้นะครับผม เข้าไปคุยใน LINE Open Chat ได้นะครับก็ ผมก็จะคอยตอบให้หรือว่ามีคนอื่นคอยตอบให้นะครับก็ถ้าตอบได้ก็ตอบให้นะถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวผมไปหามาแล้วผมพยายามตอบให้นะครับผมก็เป็นการเรียนรู้ไปในตัวเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ